โอ้โหให้เพื่อนถูกมัดจับห้อยตรงเตงเลยทำไงดีอะทำใจคุณครูครับปล่อยผมเถอะครับ ฉันจะทำให้แกเหมือนตกนรกเลยเจ้าเด็กบ้า ฟิล อ้าวเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้อฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เหตุการณ์เมื่อกี้ฉันจะต้องฝันไปแน่ๆเลยคุณครูที่ฟันนี่เป็นบ้าไปแล้วฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างกับมันซะแล้วล่ะ เออจริงดิแม่ทำอาหารเช้านี่นาคงเสร็จแล้วแน่ๆเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะอันนี้ก็เป็นเกมแกล้งครูอีกเกมหนึ่งนะคะที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งเลยเมย์ก็อยากจะมาแนะนำนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกมนี้นะคะจะน่าเล่นแค่ไหนงั้นไปดูกันเลยค่ะ นี่มาอะไรเนี่ยแม่ทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ฉันเหรอเนี่ยโอ้โหและท่านผู้ชมนะครับก่อนไปโรงเรียนแม่ทำอะไรให้กินครับก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันและกระเป๋าฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันจะต้องไปเอากระเป๋าหน่อยซะละ และก็ต้องรีบไปโรงเรียนไม่งั้นไปสายแน่ๆเลย เอ๊ะแล้วกระเป๋านักเรียนอยู่ไหนนะ โอ้ อยู่ห้องนี้หรือเปล่าเปิดแชวบ โอ้ อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นของผมเองครับนั่นไงเจอกระเป๋าแล้ว ใครมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้โห อ๋อเราเองนี่หว่าเอาล่ะเดี๋ยวเรานี่ไปโรงเรียนกันดีกว่า เอ๊ะประตูบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเรานี่หาประตูหน้าบ้านกันครับ โอ้โหเราทำเหมือนกับว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านของเราเองเลย และท่านผู้ชมก็มาช่วยหาประตูหน้าบ้านให้ผมด้วยละกันนะครับ เอ๊ะอยู่ไหนเนาะโอ้โห นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าลองจิ้มดูดิเปิดแชวบโอ้น่าจะใช่นะน่าจะใช่ เอาล่ะเดี๋ยวเรานี่เบิกไปโรงเรียนกันดีกว่าโอ้ยเรานี่มัวแต่หาประตูหน้าบ้านกันครับจนแบบว่าเราน่าจะไปโรงเรียนสายแล้วสายแล้วสายแล้วนั่นไงนั่นไงโรงเรียนดีนะที่เรานี่บ้านอยู่ติดกับโรงเรียน แต่ว่าประตูหน้าโรงเรียนปิดแล้วว่ะ สวยละฉัน มาแล้วเหรอยะแกเป็นเหยื่อรายแรกของฉันฉันจะทำให้แกร้องไห้อ้อนวอนฉันเจ้าเด็กบ้า สวยละทีนี้ทำยังไงดีคุณครูทิฟฟานี่อยู่หน้าโรงเรียนงานนี้ถูกตีก้นลายแน่ๆเลยเอาล่ะเรานี่จะต้องค่อยๆย่องเข้าไปที่โรงเรียนกันวิ่ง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 โอ้ยทำไงดีสายแล้วสายแล้ว โอ้นั่นไงนั่นไงทำไมเพื่อนไม่เข้าห้องเรียนกันน่ะนี่พวกนายโดดเรียนออกมาเหรอเปล่าตูไม่ได้โดดตูเดินออกมาเฉยๆเอาล่ะครับท่านผู้ชมเราจะไม่โดดเรียนเราจะเป็นเด็กดีเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเรา โอเคเดี๋ยวเรามาหาห้องเรียนกันครับ ห้องเรียนของเราอยู่ไหนนะหรือว่าจะเป็นห้องนี้โอ้ my god วิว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 โอ้โหคุณครูห้องนี้แจ่มประเด็มแจ่มว้าวมากเลยเฮ้ยใส่สายเดียวนุ่งสั้นเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจอยากจะเป็นเด็กดีของคุณครูห้องนี้เพื่อนๆคิดไงครับถ้าเกิดมีคุณครูสวยๆมาสอนในห้องเรียนของเรา คิดยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรานี่ไปสร้างรอยยิ้มให้กับคุณครูห้องของเราบ้างดีกว่า เราต้องไปทางไหนดีเนาะโอ้ต้องไปตรงนู้นเอาละครับเดี๋ยวเรานะครับจะทำให้คุณครูนี่ รักเราและก็สนใจในตัวเราเอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะ ผมคิดออกแล้วที่นี่ก็คือห้องอาหารนั่นเองโอ้โอ้โอ้เราได้แล้วครับนี่เลย ขวดน้ำมันพายเทถูเทถูตรงพื้นถ้าครูล้มปุ๊บก็จะทำให้คุณครูรักปั๊บทันทีโอเคงั้นเดี๋ยวเรานี่ไปหาวางเทละเลงน้ำมันพายไว้ที่ไหนได้บ้างนะครับอันนี้เราก็ต้องคอยระวังคุณครูด้วย ถ้าคุณครูรู้ปั๊บแผนเราก็จบปุ๊บทันทีเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปข้างบนกัน อันนี้เราก็ต้องวิ่งไปจุดสีฟ้าๆนะครับ นั่นไงนั่นไงเราจะวางน้ำมันพายนี่แหละละเลงที่พื้นตรงนี้หยอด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 เข้าไปนี่หยอดให้เต็มพื้นเลยโอ้โหน้ำมันพายนี่บอกเลยเป็นน้ำมันพายผีที่เฮี้ยนมากๆดำปีเลยครับเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาที่หลบกันแล้วเราก็คอยส่องดูว่าคุณครูนี่จะมาเหยียบหรือเปล่านั่นนั่นนั่นคุณครูมาแล้วเราจะไปหลบตรงไหนดีล่ะเนี่ยโอ้ยมาช่วยกันหาดีครับว่าเราจะหลบตรงไหนดี งั้นเดี๋ยวเราหลบตรงนี้ละกัน เอ๊ะเจ้าเด็กบ้านนั่นหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แวบๆตาเถ เอ๊ะ ใครกันนะมาวางน้ำมันไว้ตรงนี้เนี่ย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะมาแกล้งฉันแบบนี้ ฉันโมโหแล้วด้วย ฉันจะจัดการแกไม่ว่าแกจะอยู่ที่ไหน
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ